NMAXConnected รถออโตเมติกพรีเมียมสปอร์ตหรูความเหนือระดับตามแบบฉบับ Max Series ตอบโจทย์ทุกการใช้งานขับขี่สบายใช้งานสะดวกสมบูรณ์แบบของชีวิตที่สุด Max นักเตะที่ขึ้นชื่อว่าเป็นจอมทัพคนสำคัญของทีมคือคนที่กำหนดสิ่งต่างๆในทีมไม่ว่าจะเป็นทิศทางการเล่นกำหนดรูปแบบวิธีการของทีมที่ใช้เล่นงานคู่แข่งทั้งในเรื่องของเกมรุกและเกมรับหรือจะเรียกได้ว่านี่เป็นคนที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของทีมเลยก็ว่าได้ซึ่งในปัจจุบันนะครับมีนักเตะที่เป็นจอมทัพฝีเท้าระดับพระกาฬกันหลายคนซึ่งแต่ละคนก็มีวิธีการการเล่นและความโดดเด่นที่แตกต่างกันออกไปวันนี้ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเรื่องมาเล่าของเราร่วมกับ Yamaha NMAXConnected จะพาไปดูกันหน่อยนะครับว่าณปัจจุบันวันนี้ใครบ้างที่ขึ้นแท่นเป็นสุดยอดจอมทัพแห่งยุค คนแรกเควินเดอบรอยเมื่อเอ่ยถึงสุดยอดจอมทัพในยุคนี้นะครับชื่อแรกๆที่มักจะถูกหยิบยกมาพูดถึงคงจะหนีไม่พ้นเควินเดอบรอยเพราะว่าดาวเตะรายนี้เป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพมีคุณสมบัติของการเป็นสุดยอดจอมทัพมีการจ่ายบอลที่แม่นยำราวกับจับว่างการสร้างสรรค์เกมมีมิติที่หลากหลายพร้อมจะสร้างความอันตรายกับคู่แข่งได้ทุกเวลาซึ่งจุดเด่นของเดอบรอยนะครับไม่ได้มีดีแค่การควบคุมเกมเท่านั้นแต่เจ้าตัวยังเป็นนักเตะที่มีจุดเด่นเรื่องการยิงประตูไม่ว่าจะยิงไกลยิงใกล้ในกรอบเขตโทษลูกฟรีคิกจุดโทษต่างเป็นทีเด็ดของพี่แกทุกอย่างซึ่งจะเห็นได้ว่าในทุกเกมที่เรือใบสีฟ้าหรือทีมชาติเบลเยียมมีเดบรอยอยู่ในสนามนะครับเกมแดนกลางจะไหลลื่นไปอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการสร้างเกมจากแดนหลังไปหน้าหรือว่าการเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายการมีเดบรอยทำให้คู่แข่งยากจะรับมือไหวเพราะว่าการได้ครองบอลของเขาในแต่ละครั้งนะครับมันสามารถพลิกแพลงจังหวะที่ดูจะไม่มีอะไรให้สร้างปัญหากับแนวรับคู่แข่งได้ตลอดเวลา คนต่อมาบรูโน่ แฟร์นันเดสนับตั้งแต่ที่บรูโน่ย้ายมาสวมเสื้อปีศาจแดงแทบจะไม่มีอะไรให้ต้องพิสูจน์อีกแล้วว่าฝีเท้าของเขามันยอดเยี่ยมเปี่ยมคุณภาพขนาดไหนต้องยอมรับว่านี่คือคนที่พลิกโฉมให้แมนยูกลับมาเป็นทีมที่มีเกมรุกสุดอันตรายและก็สามารถบอกได้เต็มปากเลยว่าเป็นจอมทัพที่ปีศาจแดงเฝ้ารอมานานแสนนานสิ่งที่บรูโน่ ฟร์นันเดสนะครับทำให้เห็นเสมอมานั่นคือการเป็นนักเตะที่ทำให้เกมแดนกลางของแมนยูมีมิติมากขึ้นเชื่อมประสานกันได้อย่างลงตัวเหมือนคุณขับ Yamaha NMAXConnected และเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด Yamaha Y Connect Application ที่เชื่อมต่อข้อมูลรถและการขับขี่ได้อย่างง่ายได้สุดยอดจริงๆลูกพี่แม่นขายเนียนไม่ว่าจะเป็นจังหวะจ่าย killer pass ที่พร้อมจะฉีกแนวรับคู่แข่งได้ทุกเมื่อจนเจ้าตัวกลายเป็นจอมแอสซิสต์ประจำทีมซึ่งการควบคุมเกมในแดนกลางของเขาก็ยอดเยี่ยมเมื่อเจ้าตัวลงมาช่วยสร้างเกมตั้งแต่แดนหลังอยู่เสมอการจ่ายบอลของเขาแต่ละครั้งนะครับก็สามารถทำให้ทีมพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบตลอดและทีเด็ดสำคัญที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้นั่นคือเรื่องของการยิงประตูที่บรูโน่สามารถทำประตูได้ในทุกระยะไม่ว่าจะยิงไกลยิงใกล้จังหวะสอดแทรกไปยิงประตูในกรอบเขตโทษอีกทั้งยังมีลูกฟรีคิกและจุดโทษเป็นทีเด็ดซึ่งด้วยคุณสมบัติเหล่านี้นะครับสามารถบอกได้เต็มปากเลยว่าบรูโน่เป็นจอมทัพที่กำหนดทิศทางของทีมในทุกครั้ง คนต่อมาโจชัวคิมมิช เบื้องหลังผลงานที่ยอดเยี่ยมของบาเยิร์นนอกเหนือจากการยิงประตูของพี่เลวานแล้วนะครับอีกคนที่ต้องพูดถึงให้ก็คือโจชัวคิมมิชเพราะว่าดาวเตะคนนี้ถือเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของทัพเสือใต้ไม่ว่าจะเกมรุกเกมรับเจ้าตัวก็สามารถเก็บกินได้อย่างยอดเยี่ยมถึงแม้ว่าคิมมิชจะเป็นกองกลางที่ค่อนข้างตัวเล็กแต่ทว่ารูปร่างไม่ได้เป็นปัญหาอะไรแม้แต่น้อยเพราะมันถูกทดแทนด้วยเทคนิคความสามารถเฉพาะตัวชั้นยอดที่ทำให้เขาสามารถเอาตัวรอดได้อย่างสบายๆการมีคิมมิชเป็นจอมทัพในแดนกลางสามารถทำให้บาเยิร์นมิวนิกขับเคลื่อนเกมได้อย่างลื่นไหลเพราะว่าเจ้าตัวโดดเด่นในเรื่องของการตัดเกมคู่แข่งอีกทั้งการสร้างสรรค์เกมแดนกลางก็อย่างยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลสั้นจ่ายบอลยาวบอลที่ออกจากเท้าของเขาแต่ละครั้งทำให้เพื่อนร่วมทีมเล่นง่ายในจังหวะต่อไปเราจะเห็นได้เลยครับว่าแม้คิมมิชจะเป็นกองกลางตัวรับแต่เรื่องของการทำประตูนะครับและทำแอสซิสต์ของเขานับว่าไม่ธรรมดาชัยยามิตรชัยสำหรับนักเตะตำแหน่งนี้และด้วยผลงานระดับนี้นะครับคงต้องยกให้เขาเป็นอีกหนึ่งสุดยอดจอมทัพในปัจจุบันครับคนต่อมาลูก้าโมดริชจะมีนักเตะสักกี่คนที่อยู่ในวัย สามสิบหก ปีแต่ยังสามารถอยู่ในฟอร์มที่พีคอยู่ในเส้นทางการค้าแข้งที่สุดยอดในขณะนี้นะครับจอมทัพตัวเก่าของเรอัลมาดริดยังคงเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าในเรื่องสภาพร่างกายเราจะปฏิเสธไม่ได้ว่าโมดริชไม่ได้มีความฟิตเท่ากับสมัยวัยหนุ่มอย่างแน่นอนแต่มันไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเขาเพราะมันถูกทดแทนด้วยทักษะเทคนิคความสามารถเฉพาะตัวและความฉลาดในการเล่นที่เคยมีด้วยคุณสมบัติในตัวของโมดริชนะครับสามารถบอกได้เลยว่านี่เป็นสุดยอดจอมทัพการยืนตำแหน่งของพี่แกนั้นทั้งที่ครองบอลอยู่ไม่มีบอลอยู่ก็สามารถทำให้ทีมได้เปรียบอยู่ตลอดซึ่งบอลที่ออกจากตีนของพี่แกนะครับเพื่อนนี่จะบอกว่าเล่นง่ายสบายตลอดและในส่วนของการคุมจังหวะเกมในแดนกลางโมดริชถือว่าเป็นคนที่กำหนดทิศทางว่าทีมควรจะเล่นอย่างไรซึ่งโดยวิธีการเล่นที่ชาญฉลาดแบบที่เรียกว่าเล่นง่ายๆแต่ทรงประสิทธิภาพเป็นสิ่งทำให้โมดริชนะครับยืนระยะอยู่ในฟอร์มที่ดีอย่างยาวนานและจะเห็นได้ว่านับตั้งแต่ที่โมดริชก้าวเข้าสู่วัยเลขสามนำหน้าจำนวนเกมที่ลงเล่นในแต่ละปีนั้นไม่ได้ลดลงเลยแม้แต่น้อยซึ่งสามารถบอกได้เลยว่าเขายังเป็นจอมทัพคนสำคัญที่ราชันชุดขาวจะยังขาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวครับ คนต่อมาแฟรงกี้เดยอง นับตั้งแต่หมดยุคชาบี้เอร์นันเดสและอังเดรสอิเนสตาบาร์เซโลนาก็ต้องตามหาคนที่จะเข้ามาเป็นจอมทัพคนสำคัญของทีมที่จะมาคอยกำหนดว่าทีมควรจะเล่นอย่างไรในเวลาไหนจนกระทั่งการมาของแฟรงกี้เดยองดูเหมือนว่าพวกเขาจะได้ค้นพบคนที่ใช่เสียทีแล้วดาวเตะรายนี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นกองกลางที่ครบเครื่องเสมือนมีผู้ช่วยเช่นเดียวกับ Yamaha Y Connect ใน Yamaha NMAXConnected ที่ทำให้สะดวกสบายในการใช้งานและตรวจสอบข้อมูลรถได้ง่ายด้วยโหมดฟังก์ชันต่างๆในการใช้งานอย่างครบครันแปดฟังก์ชันหลักช่วยให้หมดความกังวลในทุกการใช้งานเช่นฟังก์ชันการแจ้งเตือนเครื่องยนต์ผิดปกติและแจ้งเตือนสถานะน้ำมันเครื่องและแบตเตอรี่หรือเร้าใจไปกับฟังก์ชัน Rev Dashboard ที่แสดงมาตรวัดสมรรถนะขับขี่สามารถแสดงข้อมูลการทำงานต่างๆของเครื่องยนต์ในการขับขี่แบบเรียลไทม์ มันดีอย่างนี้นี่เองซึ่งสำหรับแฟรงกี้เดยองในช่วงที่เล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับนะครับก็สามารถตัดเกมคู่แข่งได้อย่างอยู่หมัดและก็สามารถสร้างเกมจากหลังไปหน้าไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลสั้นวางบอลยาวเรียกได้ว่าพี่แกแม่นยำราวกับจับว่างไม่เพียงเท่านั้นนะครับแฟรงกี้เดยองยังเป็นนักเตะที่ครองบอลได้อย่างเหนียวแน่นสามารถเอาตัวรอดจากการเข้าแย่งบอลคู่แข่งได้เสมอไม่ว่าใครก็ตามที่ได้ยนฝีเท้าของเขานะครับต่างต้องเหมือนโดนสะกดจิตให้เพลิดเพลินไปกับความสามารถที่ครองบอลได้อย่างเนียนตาสร้างสรรค์เกมได้อย่างลื่นไหล สามารถกำหนดทิศทางของทีมไปในทางที่ถูก ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าแม้บาร์เซโลนาจะยังฟอร์มแกร่งเดี๋ยวฟอร์มดีเดี๋ยวแย่ แต่ทว่าแฟรงกี้เดยองยังเป็นนักเตะที่เล่นได้ฟอร์มสม่ำเสมอ และด้วยอายุที่ยังน้อยนะครับ ยังมีโอกาสยกระดับฝีเท้าไปอีกไกล และถ้าคุณอยากจะรู้ว่ามีนักเตะคนไหนที่โคตรเฟี้ยวแรงเร้าใจกันบ้าง ติดตามชมขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่ากับ Yamaha NMAXConnected เราจะพาคุณไปพบกับความแรงแบบสุด max อีกแน่นอนครับ NMAXConnected รถออโตเมติกพรีเมียมสปอร์ตหรูความเหนือระดับตามแบบฉบับ Max Series ตอบโจทย์ทุกการใช้งานขับขี่สบายใช้งานสะดวกสมบูรณ์แบบของชีวิตที่สุด Max